สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดข้อความสุดท้ายแพรว คณิตกุลส่งถึงฟรอยด์หลังเลิกกันหลังจากมีข่าวว่าแพรว คณิตกุลเลิกกับฟรอยด์ที่รู้จักกันจากละครซิทคอมเรื่องบ้านนี้มีรักล่าสุดแอดมินจะพาไปเปิดข้อความสุดท้ายที่แพรวได้โพสต์หาฟรอยด์หลังจากคนใกล้ชิดของทั้งสองคนยืนยันแล้วว่าแพรว คณิตกุลและฟรอยด์ที่คบหากันมานานกว่า 5 ปีทะเลาะกันและพยายามปรับจูนเข้าหากันหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จจนทำให้ตัดสินใจเลิกกันไปแต่ทั้งนี้เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2018 ที่ผ่านมาแพรว คณิตกุลได้โพสต์ข้อความอวยพรถึงฟรอยด์ไว้ว่า Happy Birthday นะฟรอยด์มีความสุขทุกๆวันเหมือนที่เป็นทุกปีมีครอบครัวที่น่ารักมีเพื่อนที่ดีมีงานเยอะๆตลอดไปนะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆส่วนด้านฟรอยด์นั้นลบภาพคู่หมดเกลี้ยงอินสตาแกรมเลยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากจาม .com ขอบคุณค่ะชอบกดไลค์ใช้กดแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวเด่นข่าวเด็ดและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะ